ครับผมสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ ใช้โปรแกรม UltraISO นะครับในการ burn Windows นะครับเพื่อลง ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับให้มีแฟลชไดรฟ์นะครับจำนวน สี่กิกขึ้นไปนะครับ หนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา ที่ลองเนี่ยวันนี้นะครับจะเป็นแปดจิกนะครับจะเป็นแฟลชไดรฟ์แปดจิก ก็ ต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือ ตัวโปรแกรมนะครับ UltraISO นะฮะเปิดขึ้นมาจะเป็นหน้านี้นะครับ สิ่งที่ถามที่ต้องเตรียมก็คือ Windows นะฮะสำหรับวันนี้ที่จะมา ทำการลงให้ดูนะครับจะเป็น Windows เจ็ด นะครับ สำหรับ Windows นะครับสามตัวนี้นะฮะก็คือ Windows เจ็ด สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิตนะครับแล้วก็ Windows แปดจุดหนึ่ง Pro สามสิบสอง บิตนะครับสามตัวนี้เนี่ยจะใช้แฟลชไดรฟ์สี่จิกได้นะฮะ ส่วนถ้าจะเป็นสองตัวนี้นะครับจริงๆมันมีสามแหละแต่ผมไม่ได้โหลดตัวสามไอตัว Preview นะ Windows สิบ Preview ลงมา ถ้าจะเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง Pro ขึ้นไปเนี่ย แปดจุดหนึ่ง Pro สิบสี่ บิตขึ้นไปต้องใช้แฟลชไดรฟ์แปดจิกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองนี่ฮะ เอ่อ เป็นตัว Windows เจ็ด นะครับ สามสิบสอง บิตแล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็คือกดที่ไฟล์นะฮะ กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ Open นะครับ ไปเลือกที่ ตัวเอ่อที่เราจะลงกันนะครับ กดปิดอันนี้อ่า นะครับ ตึ๊บขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะครับให้กด boot นะครับ bootable นะครับ แล้วไปที่ write this image นะฮะ เพิ่มขึ้นมานะเป็นอันนี้นะครับ จากนั้นนะฮะให้ format นะครับ เลือกตรงนี้ก่อนนะฮะเลือก เลือกเป็นตัว flash drive นะครับ ที่เราจะทำการ write ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก format นะครับ เลือกเป็น n อ่าเป็น แฟลช สามสิบสอง นะครับ format ไป ครับแฟลชอ่า format เสร็จแล้วนะครับ ก็กด write เลยครับผมปึ๊บนะครับ กด yes อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้น รอครับ รอจริงๆนะรอ นานด้วยพอสมควรเลยแหละ นะครับ ก็ แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าขั้นต่ำนี่ประมาณ สิบ ห้า นาทีนะครับสำหรับ การเอา Windows นะครับลงแฟลชไดรฟ์นะฮะสิบห้า นาที ตอนนี้ที่เอ่อผม ทำอยู่นี่ตอน สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ไปหาอะไรกินก่อนเลยละกัน <laughs> นานนานนานจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงจะกลับมาต่ออีกทีนึงนะขออนุญาตพักวิดีโอไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะกลับมาต่ออีกทีนึงครับผม ครับผมเพียงเท่านี้ครับก็ได้แล้วฮะเนี่ยพอตอนเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ burn success นะครับ เราก็กดโค้ดไปนะตอนนี้เราก็จะได้แล้วครับผม แฟลชไดรฟ์สำหรับเอาไว้ลง Windows นะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้ว ถ้าเปิดเข้าไปนะครับในตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสำหรับลิ้งก์โหลด UltraISO นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับ ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ